วัดดีเด้อค่ะมาเด้อจากพี่น้องกินเขา่ตาตำบกหุ้งกับอันลวกเห็ดลวกเห็ดดำเนาะจา้ะตำบกหุ้งดำคือลือพี่น้องเห็ดกระดำตำบกหุ้งกระดำใส่ใส่น้ำปูแล้วก็ใส่อันบกอกมันก็เลยดำเฮ้งสันดิมาเด้อค่ะทุกคนเลย ว่าสิต้มข้าวปุ้นบ่ต้มละเพราะว่าเขามันเหลือนะนะพี่น้องถ้าต้มข้าวปุ้นเราเดี๋ยวเขามันสิบูดก็เลยกินเขาดีกว่าไม่อยากให้เขามันเสียรุ่มอดปลาแห้งากงู Buona la scuola, non si sente niente di un'altra Chicago's got the puck, e lei ha fatto un'altra parte. Il tempo è scritto contro il suo. E' un'altra parte. E' un'altra the E' un'altra parte. E' un'altra parte. E' un'altra parte. อยากกินหอยดองตำไส้สมตำแซ่บแซ่บหอยดองจะบ,บมี่เ็ดดำอืมอ้มใครเรื่มมันนี่ขยข่เรื่มเพ็ดทอดมันขน่ใส่ยัน ใบอันนี้ก็ได้เนาะซองแงมแงตามมู้เจ้าคอยอุ่นไหวเรื่มเอากันใส่ถอดมันของเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวันก่อนว่ะคอยลืมเมื่อวานเออเมื่อวานกินมาเบิ้ลกระใสตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่นกินใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นข้างเดียวพ่อเขาอุ่นกินแล้วกินมาเบิดเท่ากับถิมเลยใส่ตู้เย็นแล้วเอามาอุ่นกินแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นอีกื่อไรค่ะเส่ไห ตั้งซื้อสมตำมือนี่สมตำนี่โกรธด้วยจ้ะดำคือดำน้ำปูกับดำบกาก เข่าวั่งมือคิดคิดเรื่องเองินว่าสิใจทั้งไหนก่อนสิเลย <c oughs> ใจทังจ้งไหนบ่เมนอย่างนี้ใจขาน้ำข้าไปข้าบานข้าอย่างสี่นะ้วส่งไปเมืองไทย่างสี่นะออื จะกินตำกุ้งสดเมื่องาป่ะ เสียงดัดงดังหมดจาลีงแคนยูไล้แต่ว่าหันอลาดเปเีียนนี่ตัวอา์นี่อ,อืมคู่บดีอ๋อ ฟังเสียงดังจนเคงยตัวค่อยบ่มักฟังเสียงดังแล้วคอยปวดหัวค่อยฟังบุรุเรื่องพ่อนฟังเบาๆค่อยๆต้มเห็ดไว้ไทยอันพีคนไทยแล้วอยากกิน เราขอซื้อข่อยข่อยบอกโอ้ยเอ่ยไม่ต้องซื้อดอกอยากได้ไปเอาโอยู่บ้านข่อยถ่า้ขอ่ขอยมาสรงข่อยมาทรงเด็ข่อยให้เจ้าซื้อแล้วจะไปเอาอยู่บ้านเด้วอว่านใส่พี่เพิ่นบอกว่าอือเอาบอกกอไปกินจันเพิ่อนวาเด้อใครบอกหุ่งใคยมาหน,ยหนึ่งก็เลยได้ดมาตํำกินก็อบอกว่าเอา้าเอาเราก็ยัดใส่ให้เอาโรดเพิ่นวายเด้อ คืบอบ่เอาเพราะว่าอิหยังเข้ามาเก็บอยู่แล้วละเหตุมันก็ได้ฟรี่บด้เสียค่าใช้จ,ใจ่ายอีหยังนะน,นะก็เลยบอ่อยากเอาของเขาอือคนบอกโอ้ตัวสาวไปเก็บคนวัดสันเดกถือว่าแลกกันกินเอ้ยว่า มากอ่อนเะงินหนึ่งกับสิบยูโรเลยเนาะสี่ร้อยบาทบาท,บาทเท่าเงิเดียวแพงเล่นอยู่เมืองมืดมือเลยมือนี่คอ,อยไปรถเล่นไปก้อนอ้วนอีกปุกแล้วว่าตื่น่อยไปก็เลย ั้นลดไปเลยฝนลินลมแหมพอมไปเลยข่อยสือข้าวอยู่บ้านตื่นโทษหาเมียยังไววเอยู่ยใสพืน่นะเข้าบ้านห้าทุ่มก <c oughs> ินเข่าหาทุ่มหกทุ่มนี่นี่เที่ยงคืนนี่นี่กินเข่าอยู่นี่อือเสียงเลยเมา ออกจากบ้านของแต่หาโมงเก่าข่อยอะ่ะกลับบ้านหาทุ่ม <laughs> มันมวนหลหันไปพ่อผู้นันน้นแี่พ่อผู้นี้คุยล้วเขาแหงไลยดื่มน้ำไล้ไปเรื่อยเลย <laughs> <laughs> พอโทรหายอยู่ใส่กระตามน้ำกลนไป Ếp ờn khói nào, bớt Bé phải tôm hết nằm phố mày mây Nằm ẹp ờn Bớt mặn Ôi, đấy เอ <mile inside. S 2> ้ไว้มอมเฮราตาเตอร์หินสมารไว้มอมเจแกโกตนาเตอร์เจแกปูหัดย่อเฮราสมาร์ตซินุนเอกะว่าดันจันนทร์ลองทำงานผลมาดิเดี๋ยวฉันก็ตื่นขึ้นกันกับเธอล่ะเวลาเดียวกัน ฉันในเห็นความสะอาดบ้าน เาตัต้เล่ตัวเนาะเห็ดดำแซ่บอ,บอ่ะชาติชื่อใบยนะ่านางมานำนำใบยนานางเจลผ้าแกงกินก็แซ่บ <c oughs> <c oughs> กินก็รู้จักหมองเหงแซ่บๆเด้อพี่น้องกินแซ่บยู่ดีมีแห้งด้วยค่ะทุกคนเด้อทำงานทำการอีหยังก็ขอให้มีความสุขบรววาสิเฮ็ดอีหยังก็ตามขอให้ประสบผลนสำเร็จไปได้ทุกเรื่อง บวาจะยู่เหตุงานอีกย่างกระตางนะคะเนาะบวาจะจับกลังหรือวายยังกระตามนะคะขอให้ทุกคนโชคดีทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งที่เข้าเห็ุนะคะให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีปัญหาอุปสรรคอีกอยังก็การขวางเข้าบได้นะคะพี่น้องขอให้ทุกคนโชคดีค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะจับๆซตำแบบฮุ่งนิโกร <laughs> ไปก่อนบ๊ายบาย